สวัสดีค่ะ Mommy and Milly Craft ในสัปดาห์นี้เราจะมาทำโดนัทรัดผมกันค่ะ ก็จะเป็นโดนัทรัดผมแบบโบนะคะในสัปดาห์นี้ ไม่ได้เป็นโบที่ผูกแต่ว่าจะเป็นโบที่แบบว่ามีหางยาวๆอยู่อย่างนี้ก็น่ารักไปอีกแบบ ขึ้นมาอุ้ยดูสิกลายเป็นกระต่ายได้เลย <laughs> แบบนี้ก็น่ารักไปอีกแบบนึงค่ะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะให้คุณผู้ชมเตรียมยางยืดสำหรับการทำโดนัทรัดผม โดยความยาวของยางยืดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ตัดผ้าขนาด ห้าสิบคูณสิบ เซนติเมตร หนึ่งชิ้น
แล้วก็โบตาม pattern เลยค่ะ ตัดออกมาสองชิ้น
อุปกรณ์พร้อมแล้วก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้ใช้ลายผ้าเป็นมาการองนะคะ สีสันสดใส น่ารักมากๆเลย ดูแล้วก็น่ากินใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำเป็นโดนัทรัดผมค่ะ คุณผู้ชมสามารถคลิกไปชมวิธีการทำโดนัทรัดผมได้ในคลิปวิดีโอโดนัทรัดผมนะคะ อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีสำหรับการทำโดนัทรัดผม แต่ว่าวันนี้จะมาแชร์วิธีการทำโดนัทรัดผมอีกแบบหนึ่งจะง่ายแล้วก็เร็วกว่า เริ่มต้นที่การทำโดนัทรัดผมก่อน วันนี้เราจะทำวิธีการง่ายๆค่ะ ให้คุณผู้ชมกลับด้านผิดขึ้นมา พับริมฝั่งซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะ เข้ามาประมาณหนึ่งเซนติเมตร เสร็จแล้วให้กลับด้านถูกขึ้นมาค่ะ แล้วก็พับครึ่งติดคลิปค่ะ เราจะเย็บตะเข็บเส้นตรง โดยจะเย็บตะเข็บที่ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร เย็บเสร็จแล้ว แล้วก็กลับผ้าออกมาค่ะ
เมื่อกลับผ้าออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คุณผู้ชมสอดยางยืดเข้าไปที่ปลายด้านหนึ่ง ทะลุถึงปลายอีกข้างหนึ่ง มัดปมยางยืด
ขั้นตอนต่อมา เราจะเอาปลายฝั่งที่ไม่สวยเนี่ยสอดเข้าไปปลายฝั่งที่สวยงามที่เราพับริมเรียบร้อยแล้ว สอดเข้าไปโดยจัดให้ตะเข็บตรงกัน เห็นไหมคะ ตะเข็บฝั่งขวาและตะเข็บฝั่งซ้าย จัดให้ตะเข็บตรงกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะเย็บค่ะ เย็บเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะว่าจะดูไม่สวย เพราะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำโบมัดในส่วนของตรงนี้อยู่แล้ว ขั้นตอนต่อมาเราจะทำโบกันค่ะ กลับผ้าด้านถูกออกมาสำหรับชิ้นแรก แล้วเอาด้านถูกประกบกันแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเย็บนะคะ เย็บทั้งหมดเลย โดยเว้นระยะกับผ้าประมาณ สอง นิ้วค่ะ เช่นเดียวกันเราจะใช้ตะเข็บที่ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร เดี๋ยวหม่อมจะคลิป ตรงที่เป็นส่วนโค้งค่ะ กลับออกมาแล้วมันจะได้เข้ารูปเข้าทรง แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ผ้ากลับง่ายขึ้นหน่อย ก็สามารถที่จะเพิ่มระยะสำหรับกลับผ้าได้ที่ประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วก็โอเคนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรหรือว่าที่กลับผ้าเนี่ยดันให้ผ้ามัน เข้ามุม เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็เอาไปรีดให้สวยงามค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะเย็บปิดช่องกลับผ้า เราจะเย็บมือนะคะ โดยใช้ตะเข็บซ่อนด้าย คุณผู้ชมจะเห็นบ่อยๆ เวลาหม่อมทำโดนัทรัดผมก็จะใช้ตะเข็บเย็บซ่อนด้ายเป็นประจำ พอใกล้จบแล้วเราก็ รูด รูดได้นิดนึง รูดเสร็จแล้วก็ดึง เห็นไหมคะ มันก็จะซ่อนตะเข็บของเรา เสร็จแล้วก็จบชิ้นงานค่ะ ก็เอาโบมามัดกับโดนัทของเราเลย ให้ปิดตะเข็บที่เราเย็บตรงนี้ เสร็จแล้วค่ะ โดนัทรัดผม
เป็นยังไงล่ะคะ ไม่ยากเลย อีกหนึ่งวิธีสำหรับการทำโดนัทรัดผม น่ารักน่ารัก เก็บไว้ที่บ้าน คุณแม่ใส่ได้ คุณลูกใส่ดี ใส่ได้ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ น่ารักมากๆเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชม Mommy and Milly Craft ค่ะ ก็หวังว่าจะสนุกกับการเย็บโดนัทรัดผมนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งงานเย็บผ้าที่เหมาะสำหรับมือใหม่หัดเย็บอีกเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าไม่เยอะด้วย ขอบคุณที่ติดตาม Mommy and Milly Craft ค่ะ ก็ขอให้สนุกกับการเย็บผ้า อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไป แล้วก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ